จะใช้กระเจี๊ยบ 10 ลูกนะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาหั่นเป็นแว่นๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่4ฟองค่ะ นำกระเจี๊ยบที่เราหั่นใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงรสชาติ ตีกระเจี๊ยบให้เข้ากันกับไข่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไข่ไว้นี่ก่อนนะคะ ไปดูขั้นตอนการเจียวกระเทียมกันค่ะ ใส่น้ำมันเยอะพอประมาณนะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือด ใช้ไฟกลางในการเจียวค่ะ นำกระเทียมเจียว 2 ช้อนโต๊ะลงเจียวให้เหลืองหอมเลยนะคะ เสร็จแล้วให้ตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียวไม่ต้องทิ้งนะคะนำไข่ไก่ที่เราตีใส่กระเจี๊ยบใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขยี้ไข่ไก่ให้กระจายนะคะ ให้ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเขามีความแห้งเกรียมค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะให้ใช้ไฟกลางไปทางค่อนแรงเลยนะคะ พอเราผัดมาได้สักพักแล้วนะคะ เขาก็แห้งเกรียมประมาณนี้ค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ พริกสดหั่นซอยตามชอบนะคะ ใส่ผงนัวตามชอบค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ปรุงรสชาติตามที่ตัวเองต้องการนะคะ กินรสชาติแบบไหนสามารถใส่เครื่องปรุงเพิ่มเติมได้เลยค่ะ พอเราผัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระเจี๊ยบคั่วพริกเกลือสูตรครัวอร่อยจังค่ะ สูตรนี้นะคะ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะ เราก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะ ชิมแล้วรสชาติของกระเจี๊ยบจะออกนุ่มๆละมุนลิ้นมากๆเลยนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ